เราต้องรอดให้ได้อะถ้าเรารอดไม่ได้
แต่บันไดอยู่นอกสินะใช่
ต้องไม่ตายคนแรกต่อไป
เลยแสดงว่าแบบ แสดงว่าแบบเกมมัน unbalance มาก
แต่ฉันงงอย่างหนึ่งคือแบบว่ากล่องเนี่ยต่อหน้าแล้วหายตลอดเลย <chuckles>
เออกล่อง เหมือนกันใช่ไหมกล่องเดียวกันใช่ไหมเจเจ
หายอีกแล้ว
เหมือนมันสุ่มอ่ะเธอแล้วมันสุ่มใหม่ตอนเราโหลดเสร็จพอดีอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้เจ็บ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 
ผมเห็น พี่ติมกำลังเปิดกล่อง
อ้าว อันนั้นนิพา
เปิดกล่องอยู่เปิดกล่องอยู่
อ่าซ้ายซ้าย
เปิดกล่องหาของด้วยเถอะ
แต่ตอนเปิดกล่องหรือตอนสวดมนต์น่าจะดูหลังได้เนาะจะได้เห็นโอ้ยแต่ทู
ผมได้เข็มเข็มฉีดยามาตอนเลือดเต็มสุดยอดมาก drop ไว้ตามตามทางเดินนะ
ผีไม่เจอผีไม่เจอผีไม่เจอ
ผมไม่เจอ
หากล่องยากจังวะ
จริงๆถ้าได้ใครจะติดใส่ติดก็พันๆไปก่อนเลยก็ได้นะเผื่อแบบ
โอ้เจอกล่องแล้ว
เฮ้ยผมเจอผมเจอ
เพื่อนจูบเข้าไป
เออสายสิญจน์มันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ผมเจอผมเจอ
จะทูบเหรอ มาดิ
โอเคโอเค
ผมมีตะปูผมมีตะปู
มุดมุดมุดเอออะดิ
โอเคโอเค
เฮ้ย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 อยู่ใกล้ๆเหรอ
อะดิอะดิ
ไม่พาปะ
เอามาใช่ใช่ตามมา
เอาปะล่ะ
ห้องพิธีน่าจะอยู่ไม่
ตามไป
ไม่แถวนี้หรอก
หายนะหายหายหลุดหลุดแล้วเขาอยู่ชั้นบนน่าจะลงไปชั้นล่าง
จะบอกว่าคิวใส่ติดมันพันได้แต่เฉพาะประตูที่พังเหรอ
ฮะ
ไม่ประตูที่เปิดก็ได้เหมือนกัน
เปิดก็ได้เปิดก็ได้
หรอมันปี
เปิดประตูก่อน
ได้ทุกประตูนะเธอเล็งดีๆเธอเล็งดีๆ
พันไม่ได้วะงง
อืม
เออได้ตะปูได้ตะปู
อ๋อ
ผมก็มีตะปูเหมือนกัน
ไม่มีทูบ
เนี่ยเนี่ยมากับมากับป้าเนี่ยเอาเนี่ยจะจะไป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 
แต่แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนี่นี่นี่ ตรงนี้มีตลอดนะตรงนี้น่ะมีตลอดเลย
ไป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 แล้วไปแล้ว
mark ให้หน่อยสิ
เฮ้ยผีอยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าโอเค
อยู่ผมอยู่ผม จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่ผมผมผมพยายามวนๆอยู่ยังวนๆ
มาแล้วอ่ะทิ้งตะปูให้
เนี่ยมีตะปูมีตะปูอยู่
อยู่
ตะปูอยู่ข้างหลังนะทิ้งไว้ให้
ไม่ไม่ป้าป้ามีตะปู
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
ตะปูอยู่โอเค
เอาโอเค
มามาสวดกัน
นะโมนะโมนันโก้จริงๆนะโมนันโก้จริงๆเราถือว่าสวดเร็วนะ
ผมผมอยู่ผีอยู่ผีอยู่ผี วนอยู่วนอยู่
ขวาซ้ายซ้าย
เฮ้ยเบลเบลไปนะเบลไปนะเบลไปตรงพิธี
กดให้โดนอ่ะ
ไหน
ได้ตะปูอีกแล้วตรงเนี้ย
ไปตรงพิธีไปตรงพิธี
ขวา ขวาซ้ายไปทางวิธีเหรอถอยก่อนไหม
อืม
ถอยก็ไม่น่าทัน
เฮ้ยเบลเบลเบลหลงเบลขึ้นชั้นสอง เบลขึ้นชั้นสองกันเราอยู่ชั้นหนึ่งทุกคนเลย
โอเคสวดสวดต่อสวดต่อสวดต่อ
เบลยังไม่เข้ม
นะโมนันโก้จริงๆ
เดี๋ยวไปหาธูปให้นะเธอ
โอเคโอเค
สวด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 
ซ้ายขวาขวา
เฮ้ยตรงนี้มีแท่นทำพิธีอีกหนึ่ง
มีแต่ตะปูอ่ะ นี่ไง
อ้วนนั่นไงมาแน่นอน
ผมผมเริ่มเริ่มรู้รู้หลักนิดหนึ่งนะ
โอเคเจออีกแล้วโอเค
จะหาของก่อนไม่มีของสู้มันเลย
มาเปิด
เฮ้ยแหกแหกแหก
เฮ้ย
ตาต้น
สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่แจ๊ด
left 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 โอเค
เดี๋ยวจะหาหาของสู้มันก่อนไม่มีของสู้มันเลยตอนมันมา
เอาเอาทูบไปอ่ะนะพี่คิว
เอ้า
อึสอึส
มีธูปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ที่หาที่หานี่อยู่
ขาด
ก็
นะ
ขาดขาดทูบ
นั่นแหละกำลังหาอยู่หาธูป
อ่าเหมือนผมจะได้ทูบ
มาสตาร์วอล
เฮ้ยได้ธูปแล้วได้ธูปแล้ว
อ้าวได้ตะปูตะปูเต็มเลย
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวแท่นทำพิธีที่ mark นะ
ใช่ กูโคตรเยอะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
นะโมนะโมขวาขวาขวา
เตรียมฟันมันเลยนะถ้ามันมาฟันมันเลยนะ
โอเคโอเค ซ้ายขวาซ้าย
มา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 
อืม เป็นงานเป็นงานรอบนี้เป็นงาน
ขวา ขวาซ้าย
อ่าย่อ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 
จะเต็ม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 
สวดสามที่ถึงจะรอดนะ
เบลเบล
สวดสาม
ขวาซ้าย
เบลงงงนะตานะ
ย่อ
เออเกือบ
อ่ะเดี๋ยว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 
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยว มามาสวดสวดสวด
มาช่วย
หมูป่าเราหมูป่ามาปั่นเครื่อง
อ่าอ่าอ่า
ซ้ายขวาขวา
อานัตปัตตเย
คิวรู้สึกว่าสวดคนเดียวชัวร์กว่าว่ะเพราะว่าบางทีมันกด R มามันเจออะ ใช่ไหม
อืมถ้าแยกแยกสวดก็ดีนะ
โอเค โอเคเสร็จแล้ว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 ทุกคนเสร็จแล้ว
โอเคทางนี้เพิ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มีเวลจริงไหมนะไม่เห็นเวลเลยรอบนี้
เออ
เบเบลเดินงงเอ้ยมาแล้วนี่ไง
นี่ไง ใครท
โอ้ยเจ็บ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 
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วอยู่กับผม
ำมึงจะไปไหนอีเบลเออ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไม่เห็นเป็นแทงนะคะ
กูเริ่มแล้วนะกูเริ่มไล่แล้วนะ อย่าให้ฉันล่า
อ่าเบลหาย ไล่แล้วก็หายไล่แล้วก็หายเหมือนหลง
สวดอยู่สวดอยู่
ฉันเอาเดี๋ยวเอาสายสิญจน์ไปไอ้นี่ก่อนไปแปะตรงนั้นให้
สวดตรงไหนกันอ่ะเดี๋ยวไปสวดด้วย
โอ้ยเวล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 ล่าเวลล่าเวลล่าคิวอยู่
นะ
เออ
ผมขอเปิด
มึงอะไร
เวลล่า
กล่องก่อน
นักหนากูมึงจะอะไรนักหนากูอะมึงอะไรนักหนากู
เวลล่า
<laughs>
มีคนเดือดมีคนเดือด
อะกูแค้นแล้วนะ กูโดนมาหลายรอบมึงทำไมมึงทำไม
สายสิญจน์ทำยังไงเนี่ยทำเห็นได้สายสิญจน์เนี่ย
มึงทำไม
ผมผมได้ทูบผมได้ทูบ
ทำไม
เฮ้ยแอร์มา mark ตรงบันไดได้นะวางตะปูไว้หน้าละ
ได้ได้ได้กำลังไป
วางตะปูไว้ละเฮ้ยเราก็ได้เหมือนกัน
อ๋อกดอ๋อกดผิด อ๋อกดปุ่มนี้อ๋อ
ทุกคนมีทูบเอ้ยทำอีกแค่พิธีเดียวสองพิธีนั่นแหละ
โอ้ยคิวคิวอยู่แถวนี้เหรอคิวอยู่แถวนี้ฉันกำลังวางสายสิญจน์เลยเมื่อกี้วางไม่ทัน
ใช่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 
ไปเดี๋ยวเขาจะจุกให้
หัก
ไปไปไปเธอไปเธอไปเธอไปไปต่อไป
เก็บ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ต่อ ไปต่อไปต่อมันล่องหนแล้วคิวมันล่องหน
อย่าตามตูดฉันมาสิเดี๋ยวมันรู้
นะ อยู่กัน
ฉันบอกให้อยู่มันตามเธออยู่
ใครมีทูบอ่ะ อ๋อทูบปักไปแล้วเนาะอันหนึ่งเนาะ
เนี่ยผม ใช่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 
ไปไปไปเออเออวิ่งเธอวิ่งเธอวิ่งเออวิ่งวิ่ง
อ่ะมัน ตีเพื่อนกูเหรอ
แอร์มาสวดกัน
มาสวดกันสวดกัน
เออไม่รู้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 
มีดาบเนาะมีดาบเนาะ
เออ
ไปเลยแจ๊ดไปเลยไปเลย
มีข้างๆเออถืออยู่ถืออยู่เดี๋ยวฟาดให้
อุ้ยเลือดสวย
อะไร มาต้องฟันมัน
จะออกล่ามึงนะอีเบลมึงเกินไปแล้วนะมึงโอพีเกินไปแล้วนะ
ใช่แล้ว แต่มันมีโล่อะบางทีอะ
โอ้ยมันมาแน่เลยเสียงเสียงเสียง
กดอะไรอ่ะโล่มัน
ล่องหนล่องหน
มันเป็น skill มันนะโล่มันอะ
อ๋อ
เป็นวงวง
มึงทำไมมึงทำไมกับกูมึงจะอะไรนักหนากูวะ
เออ
มีคน
อ่ะกูโมโหนะ
ซ้าย
มีคนเดือด
คนแค้น
ซ้าย
เบล
คนมาโห
ขวา
อ่ะ
มีคนมาโห
เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่
กูโมโห
ผี
รอบนี้
แล้วนะมึงเกินไปแล้วนะ
เจ๊เจ๊อีกอันหนึ่งสวดอยู่ปะ
มึงตามกูให้ทันมึงแน่จริงมึงตามกูให้ทันมา
นะ
สวดอยู่หรือเปล่าอีกอันหนึ่งอะ
อุ้ยอุ้ยโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
ให้กำลังฟันสายสิญจน์อยู่
เฮ้ยผีมาผีมาผีมา
จะไล่ออกมา
แอะฟันมัน
ตีแล้ว ตีแล้ว
ได้
อยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
เออ
ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อยู่บันไดอยู่บันไดอยู่บันไดโอ้ยโอ้ยโดนจ้วง
อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหวเปล่าไหวเปล่า
มึงจ้วงเพื่อนกูเหรออีเบลมึงกล้าดียังไง
อะไรนักหนา
อ๋อตบมันเดี๋ยวจะตบด้วย
จ้วงเพื่อนกูเหรอฮะฮะ
อะไรนักหนา
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเออมันอยู่ไหน
มึงจ้วงเหรอมึงจ้วง
อะไรนักหนาตี
ไอ้ลูกมัน
โอ้ย
มัน
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
เจ็บเจ็บ
เออลูกมัน
ตีมันเลยดับ
แซ่หมดแซ่หมด
เออดีแน่โดนไปดิเรียบร้อย
ในการขอตำแหน่งล่าสุดด้วย
หาหาอาวุธแป๊บหาอาวุธแป๊บ
นี่นี่ตำแหน่งล่าสุดรวมตัวรวมตัว
อาวุธอยู่ไหนหมดวะ
โอ้มันอยู่ของฉันอยู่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 ฉันมันวาร์ป
ต่อ
หาแป๊บหา
มา
ต่อสวดต่อ
แป๊บกูไม่ไหวละ
สวดต่อแอร์
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้าง
ฟาดเบลกันเลย
สวดต่อ
ล่างมันอยู่ข้างล่าง
เราฆ่าเบลกันเลยรอบนี้เฮ้ยผีมาผีมา
สวยสวยมันมามันมามันมา
คือวันนี้มึงต้องตาย
เออฟาดมันฟาดมัน
เอออ้าวจะกลัวอะไรมากลัวผ้ายันมาเหรองงกลัวมาทำไมผ้ายัน
เอ้าไม่มีของให้หาเลยอ่ะ
แปะผ้ายันแปะผ้ายันแล้วไปไป
เฮ้ยติดยันติดยันติดยัน
เป็นไงเป็นไง เปิดกล่องกันหาของกัน
ไปไปไป ติด
โอ้ยไม่มี
หาของกัน
ยันห้าวิติดยันห้าวิ
item แล้วอะทนไม่ได้แล้วทุกคน
น้ำบ่นอีกแล้วอ่ะ
ก็คือมีความแค้น
เออเออ
โอ้นี่ไงขอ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 ง
เรา แค่ต้องสวดอีกสองพิธี
เออ เก็บสิฮะเออ
ตรงนี้ตรงนี้ลงยังไงวะ
มาดิ
ได้ยันเฮ้ยสายสิญจน์มา
มาดิ
อุ้ยตกใจ
นี่
ตกใจฉันก็ตกใจเธอเหมือนกันแจ๊ด
กู กูไม่ตกใจนี่แน่
อ่ะ
สวดต่อสวดต่อ
นี่แน่เออ
เอา
ลิฟต์
เอาแหก
อ่ะ
อยู่ไหนอะ
ต่อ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 
วางสิเออวางวาง
ใกล้ลิฟต์ปะ
ไม่พลาดติดเยอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสายสิญจน์อยู่
สวดอยู่สวดอยู่
พลาดติดเยอะ
เออ
ไปสดไปไล่ผมไล่ผม
เยอะ
สวดอยู่สวดอยู่
โอเคโอเค
สวดอยู่ชั้นล่าง
อ่ะอ่ะสายสิญจน์สายสิญจน์
หลุดแล้วนะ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 
โอเค
ต้องลงพลังเลย
อยากหาของมูลี่ผีน่ะ
อืมจะมูลี่ผี
เนี่ยดาบดาบตรงนี้มีดาบตรงนี้มีดาบ
ไหนไหนไหนเธอมาให้หน่อยสิเออมามามาฉันมาแล้ว
เนี่ยมังแล้วมีดาบ
โยผมโยผม
โอเคพุทโธพุทโธตะนางพุทโธพุทโธมิมิสยามิมิมิซ้ายซ้ายซ้าย
โยผมโยผมโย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  อืมเอาดิ เอาเวลาเบล
มาเดี๋ยวไปช่วยสวด
เบลมา
จุกอยู่เนาะมา
เอาวะล่ะ เบลตามอยู่เบลตามอยู่
ใครสวดอยู่ไหนได้
สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่
จะเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปหาอีกท่านเลย
เลฟ
มาดิเอาตรงนี้ประตูปิดไม่ได้
สวดเสร็จไม่ต้องออกนะลุมฆ่าอีเบลนะแค้น
ใช่ขอสักทีแค้นฝังหุ่น
ขอสักทีเถอะ
เบลตามผมอยู่เบลตามผมอยู่
อ่าอ่าเออ
เบลตามผมอยู่
โอ้ย
เอาวะล่ะเฮ้ยผมพาขึ้นลิฟต์ระวังเขา
ขอโทษ
ซ้ายขวาซ้าย
ขึ้นบันไดนะระวังขึ้นบันไดบันไดระวังบันไดบันไดระวัง
เสียงเสียงมาเสียงมาแก๊กๆอู้
มาปะ เนี่ยบันไดมาแล้ว
ดับเบิลคิว
ตีกูเหรอฮะ
คิวมาคิวคิวลงมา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 
กู ลงมาแล้ว
มีแต่คนเดือดผี
นี่แหละติดยันติดยัน
ต่อสวดต่อสวดต่อ
ติดยันติดติดยันติดยันติดยันแล้วมันติดยันเตรียมติดยัน
อ่ะสวดอันหน้าสวดอันหน้า
ยันโอเคโอเคโอเค
สวดอันหน้า
โอ้โห
เร็วจังวะ
เกือบเกือบเกือบ
มันยังอยู่มันยังอยู่ฉันไม่มีอะไรไปฟาดมันแล้ว
สวดอันหน้าเบล
กดให้โดนสามทีด้วยนะถึงจะได้แต้มนะฮะ
แต่เธอ ฉันกำลัง
เออ
เฮ้ยเสร็จเสร็จแล้ว
เบล
เออ
หนึ่งเสร็จเสร็จอีกอันเดียวอีกอันเดียว
บันไดจะเสร็จแล้ว
มึงจะไปไหน
สวดอยู่
บันไดเสร็จยัง
บันไดเสร็จแล้วบันได
อันสุดท้าย
มึงจะ
เสร็จแล้วเหลือ
บันไดเสร็จยัง
ไปไหน
สวดอยู่อันสุดท้ายสวดอยู่
เหลืออันล่างอันเดียวอันล่างอันเดียว
อันล่างเจ็ดสิบแล้ว
เบลมันหายไปแล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเบลเบลยืนนิ่งเบลยืนนิ่ง
อ้าว เอาเบลนิ่งไปแล้วอ่ะ เบลเราขอโทษ
เบล
เบล
เบลงอน
สวัสดีเบล
เบลตัวแดงโดนสายรัด
เออเออเต่างอย เต่างอย
เบล
เฮ้ยเบลขยับเบลขยับเบลขยับเบลเดินแล้ว
รีบก่อน เฮ้ยนางขยับนางขยับนางมาแล้วนางมีความแค้นก็คือมีความแค้น
เออ
เบลเบลกลัวเบลตัวแดงเอาเบลชนกำแพง
แต่เบลตัวนี้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่เลย
เบลไม่เข้มผมตามเบลอยู่เนี่ย
เออ เออนี่ก็ตามอยู่เนี่ยอะไรเนี่ย
แก๊งนี้ผีต้องกลัว
เบลงง
เออเออเชิดเชิดเชิด
ไปทำพิธี
ขวาขวาซ้าย
อ่ะเบลวับ
เสร็จแล้วเนี่ยหาประตูเร็ว
วับวับมาเจอ
เดี๋ยวนะ
ออก
ผมมาเจอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ได้แค่สองคนนะเพราะฉะนั้นลุมฆ่าก่อน หาน้ำมนต์แป๊บ
เบลอยู่กับผมเบลอยู่กับผม
มาฉันเจอฉันเจอหมัด
โอเค
เจ้า
วิ่งโคตร
ไหน
ดาวเหนือ
เร็วเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
แป๊บนึง
อยู่กับผมอยู่กับผมห้องกลางห้องกลางห้องกลาง
มาร์คมาร์ค
อู้ทางออกเปิดแล้ว
กันละไป
จัดการเบลกัน
ไหนวะอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอข้างล่างเหรอ
สวดครบสาม
ข้างล่างข้างล่าง
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายไปไหนวะ
อยู่กับผม นี่นะ
มาร์ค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 
ไหนไหนไหนมูลี่เบลหาของกัน
นี่นี่นี่
โอเคโอเคโอเค
อยู่ตรงนี้
เบลเหรอเบลเหรอ
จะไปไหน
กับดัก
กูแค้น
หล่อนอยู่
สายสิญจน์
มึงเหลือเกิน
ไหนเบล
ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไหนวะไหนวะ
เนี่ยเบลอยู่นี่เบลอยู่นี่ mark แล้ว mark แล้ว
ต่อย ต่อย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
วางวางวางกับดักกันวางกับดัก
ต่อย อู้ตู้เหรอตู้เหรอ
ไอ้
น้ำมนต์
ตู้เหรอ
แย่เออ
ทุกคนทุกคนมูลี่เบล
ฮะ ฮะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ขึงไว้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 ล่อ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยมัน
มาล่อมา
เสร็จแล้ว
ไล่ผม
ความแค้น
เสร็จแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
คิวล่อมาคิวล่อมาคิวล่อมา
มานี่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 เร็ว
ใครมีดาบ
ล่อมาล่อมาล่อมาดิล่อมา
เร็วเร็วสายสิญจน์อยู่นี่สายสิญจน์อยู่นี่
มีน้ำมนต์มีน้ำมนต์
ล่อมาล่อมาล่อมา
ฟันมันฟันมันฟันมัน
เอ้ยมันเดินทะลุมาได้
ไม่โดน
มันมีเกาะมันมีเกาะ
มันไม่โดนนะ
มันมีโล่มันมีโล่
มันมีเกาะมันมีเกาะ
เออเออ โอ้โอ้
หาของต่อจ้ะ
หาของกันหาของกัน
เฮ้ยได้สายสิญจน์อีกหนึ่ง
โอ้โอ้
ได้น้ำมนต์มา
โอ้ตามกูมาปะตามกูมาปะ
มีดาบปะวะ
ตามกูหรือเปล่า
ทางออกเปิดแล้ว
ตอนอยากได้ดาบแม่งไม่ได้ดาบจะฆ่าเบลเนี่ย
เรา เราต้องฆ่าเบลยังไงอะ
ฆ่ามันยังไงฆ่าได้ด้วยเหรอ
ก็ฟันมันไปเรื่อยๆอ่ะฟันไปเรื่อยๆอ่ะ
ออกไปไปเรื่อยไม่ออกมูลี่ผีเรื่อยๆ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปไหนละ
ตามคิวตามคิว
ลานน้ำมนต์เอาลานไม่โดน
อยู่นี่
ตรงไหน
กูตายแน่เลยเนี่ย
อยู่นี่นี่นี่ เบลอยู่นี่ตรงบันได
ของกูไปไหนหมดเนี่ยโอ้ย
โอ้ยมันไล่ตีคิวอยู่
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
โดดลงไปโดดลงไป
หาเอ้ยตามกูอีก
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ราดน้ำใส่เอ้ยมึนไปเลย
เอาดิเลือดไหลเลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว
มากหน่อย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 เจอของมากหน่อย
ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
โอ้จะต่อจะต่อ
เดี๋ยวเปิดประตูไว้เปิดประตูไว้ก่อนยังแต่ยังไม่เข้า
กูขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงจนเหนื่อย
อีผีอยู่นี่มันเขียมันมันมันบอกว่าอีผีอยู่นี่ว่ะ
เออ
เฮ้ยมัน
โอ้ยมานี่มันมานี่มันมา
warp ไปแล้วมัน warp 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 มัน
ของไหนวะ
warp ไปหาแล้ว เฮ้ยประตูจะปิดเหรอข้างบนน่ะทำไมมันมีเวลาประตู
ไม่เข้าจ้ะอย่ามา
เออถ้าเออไม่ออกจะตายไปเนี่ย
เลื่อนวะ เออ
เวลาฟ้าฟ้าคืออะไรอ่ะ
เรามีเวลานี้อยู่ไง
ฮือ
ผีอยู่ไหนอะ
ใช่เหรอ
ฮือ
ไม่เห็น
ไม่เห็นว่ากีฬาสุดว่ามาชั้นสอง
อย่าเรียกพี่ว่ายาม เรียกพี่ว่ารักษาความปลอดภัย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยประตูมันจะหมดแล้วนะ
ทางออกอยู่นี่
เราต้องออกก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ยังไง ออกไหมอะ
เปิดเปิดช่วยเปิดช่วยเปิด
อ่ะผมเปิดเปิดแล้วหนึ่งตู้
อ้าวอีดอกว้าเข้าไปเลย
ออกไปแล้วเหรอ
เปิดได้แล้วหนึ่ง
อ้าว ตู้ละคนเหรอ
เอาทำไมแจ๊ดออกไม่ได้แต่ผมออกไม่ได้วะ
อ่ะ
อ่ะผมออกได้
อ้าวตู้ละคนตู้ละคนตู้
ตัวละ
ตู้
ละคน
คนเหรอ
ละครตู้ละคร
ตู้ละคน
เวรละ
อ้าว
แจ๊ด ขโมยตู้เราไม่
เอาเหลือคนเดียว
เราเป็นคนเปิดแจ๊ดออกเลย
เหลือคนเดียวติมโดนทิ้ง ติมโดนทิ้ง
เตรียม วิ่งออก
<laughs> ผีไล่ติมแล้ว ตู้ละคน
ตู้ละคนตู้ละคน
เนี่ยอะไรวะ
ตู้หนึ่งตู้หนึ่งคน
ไอเราเป็นคนเปิดเขาออกเฉย
<laughs> นี่ไงออกได้นี่ออกได้
เร็วตู้ละคนตู้ละคน
เออ
เออ
ออกหมดเห็นไหม
เมื่อกี้ป้าป้าทำท่าเนี่ยฉันเดินทะลุเข้าไปเลยทีดอกป้าป้าเขาไม่ได้
ในที่สุดก็หนีสำเร็จ
เออออกเลยว่ะ
คือแบบของแกล้งผีมันหมดแล้วว่ะช่วงท้ายอ่ะเอ้ยแบบโอ้
มันจะตายได้ยังไงวะ
แล้วผีก็หาย
อ่ะแล้วจัดการเบลยังไงอ่ะ
ตีแบบตีหลายทีแล้วอ่ะเออ
มันตายได้ยิ่งทำพิธีเยอะอ่ะมันทำให้พี่ผีอ่อนแอ
เออเห็นเลือดเห็นเหมือนเลือดมันเยอะมันแกเลือดมันแบบท่วมเลย หรือท่วมหรือเปล่าวะไฟเลยเต็มไปหมดเลย
ขอบคุณที่สิบดาวนัดโอตาคุด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
แจ๊ดขโมยประตูไป
ชุบไว้เลยตู้เนี่ย
เอาจริงๆนะ ที่ชนะรอบเนี้ยผีเหมือนเหมือนค้างไปนิดนึงอ่ะ
เบลงง
ใช่มันผีปิงหรือมันผีมันผีกระตุกอ่ะใช่ใช่
เบลเบลเอฟ เคแป๊บหนึ่ง
สุดท้ายผีก็ เอ็ม วี พี อยู่ดีปะวะ
ผีแต้มหกร้อย
เออ
ทำอะไรวะเนี่ยผีผีเดินเดินอยู่แต้มก็เยอะ